สวัสดีครับผมบอมลูกประธานนะครับ วันนี้พวกเรามาอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้พวกผมกำลังจะไป sound check นะครับ sound check ฮะ sound check 2,000ใช่ไหม
2,000ครับ sound check 2,000
ตอนนี้นะครับบอกเลยว่า อยากให้ไปดูบรรยากาศการ sound check ของพวกเรานะครับ ว่า sound ยังไงจะมุ่นอุ้ยปุ้ยแค่ไหน ดูครับไอ้นักร้องติดเกมครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับผมแล้วไปดูครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมต้นวงเซนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ check sound นะครับผม มาคอยดูว่าวันนี้พวกเราจะทำ sound ดีขนาดไหนครับ โดยอาจารย์ออฟมือกีตาร์นะครับ เจอกันนะครับที่ชลบุรีนะครับศรีราชานะครับ วันนี้บอมลูกพระธาตุเต็มวงกับวงเซนนะครับ จะสนุกจะม่วนขนาดไหนครับ เวทีอลังการนะครับ อลังการมากๆคุณจะหมุนทำไมครับ ผมวิน เอาเป็นว่ามาให้กำลังใจพวกเรานะเยอะนะครับ วันนี้ฟรีคอนเสิร์ตนะครับ มีเบียร์มีอะไรขายด้วยนะครับ วันนี้ สนุกมันแน่แค่ไหนนะครับ ให้มาชมนะครับ วันนี้รับประกันความมันเลยนะครับ
สวัสดีครับที่มาปากน้ำด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับเช็คชู ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ว่างผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา สวัสดีท่านที่อยู่ด้านนอกด้วยแล้วกันนะครับผมคืนนี้เจอกับผมลูกพุทธาว่า
แม้จะนานเท่าไรที่ใจจะไปหาแม้จะไกลเท่าไรพี่เธอก็เดินมาแม้ว่าเธอจะมีใครแต่ใจก็ไปหาแม้ว่าฉันจะตายที่ใจไม่เหนื่อยล้า
สาวเหนือสู่เรือริบเลี้ยวลมเหนือพัดเลี้ยวลอยเลี้ยววนไปที่เป็นหนุ่มน้อยที่ยังเคยเฝ้าคอยอยากจะเห็นดาวน้อยนั้นล่องลอยลง ว่าไอ้บ่รวยบ่มีรถใหญ่คงกับเจ้าคงบ่ได้อยากที่ติดแต่เพียงบ่ต้อง ว่าไอ้บ่รวยบ่มีรถหรูคงกับไอ้คนตาผู้ไอ้มันจน
ฮัลโหล มาดูบรรยากาศหลังเล่นเสร็จกันครับว่าพวกเราทำอะไรกันบ้าง ฮัลโหลครับอ๊อฟทำอะไรอยู่เอ่ย
ครับซับครับ
อ๋อนับซับ นี่ครับผม รางวัลน้ำใจรางวัลน้ำใจคืนนี้ครับผม ไป ทำอะไรครับคุณโย
เก็บของครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงนะ
เหมือนจะเป็นไข้ครับ เหมือนจะติดไข้บอม
นี่ก็บรรยากาศหลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จครับผม นี่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้เหนื่อยมากเลยครับเสียงแหบเลย เนี่ยฟังจากเสียงก็รู้แล้วนะ วันนี้เดือดมากเลยครับ
เดือนมากครับผม
ไม่คิดว่าจะเดือดแล้วก็ตกเวทีนะครับ
<laughs> จุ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 
จูๆอันเรื่องนี้เราจะไม่บอกใคร
รู้ถึงไหนอายถึงนั่น <laughs> ไอ้บอมตกเวทีเรามาตามหามือเบียดเราครับผมมือเบียดเราหายไป
เรื่องไหนอ่ะถึงไหน
มาแล้วมือเบียดเรามาแล้วฮะ เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
เดือดครับวันนี้สุดยอดเลยครับ FC สุดยอดมากเลยเดือดมากๆครับเหนื่อย
ครับผม
แต่ก็สนุกครับ
มา เราค่อยดูกันว่าเราทำอะไร
ครับผมตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงนะครับของวันที่ 7 นะครับ เราเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้มันมากนะครับ ผมบอกเลยว่าตกเวที <laughs> บอกเลย วันนี้พวกเราจะไปวัดตะโกต่อนะครับ ว่าผมจะไปหาหลวงพ่อรวยครับ อยากได้เลทสัก10 เส้น
ใช่ ใช่
ขอยืมตังค์หน่อยนะครับเฮีย สัก100,000 <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไประหว่างทางเราเจออะไรเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนู่นแหละคนน่าจะเยอะครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ bye bye แล้วไปเลย ฮะ สวัสดีครับผมวันนี้ ผมมาถึงวัดตะโกแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกผมก็จะไปกราบหลวงพ่อรวยนะครับว่า ก็ไม่เคยมานะครับมาครั้งนี้ครั้งแรกก็มากับทีมงานดูเรากำลังดูแผนผังกันอยู่ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปฝั่งไหนครับ บอกเลยว่าครั้งแรกบรรยากาศดีมากครับผมอยู่ตรงนี้ อ่ะ
สีเสื้อไม่ควรเข้าวัดเลย ครับ วันนี้เราก็มีโปรแกรมว่าเราจะมาเอาเลสของหลวงพ่อรวยเลสโอ้ย คนโคราชครับ ตอนนี้ก็สมองผมจะเบลอๆนะครับ ตอนกินข้าวเสร็จตอนออกมาจากที่พัก ผมกินยาไปแล้วสลบมาจนถึงนี่เลย ก็ไปครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในวัดกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็เดินมาอยู่ส่วนกลางๆของที่วัดแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับพี่เปียครับ
วัดพระมรกต ให้เขาดูพระมรกต
ไปคณะอะไรนะ พาไปไหว้พระศพไม่ต้องถ่ายช่วงล่างผมนะครับ มันไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ เนื่องจาก นี่รองเท้าจะขาดแล้วนะ ผมมีเรื่องอะไรจะไปรีวิวเกี่ยวกับตากล้องผมครับ รีวิว ก็คือเมื่อวานนะครับเราเสร็จงานกันเหน็ดเหนื่อยนะครับ
โยกูตัดนะ
<laughs> ก็คือ ตากล้องนอนห้องเดียวกับผมครับผมก็นั่นแหละครับเสร็จงานกันเหนื่อยมากไปหาข้าวกินเข้าที่พักกันก็ประมาณ ตี 2กับตี